สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับ ABS อุนจินะครับ ก็ไม่ได้อัพคลิปนานเลยนะครับ ช่วงนี้งานเยอะนะครับ แต่ก็ยังเล่นอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ยังดองของแล้วก็ทำทุกกิจกรรมตลอดนะครับ ก็เรามาดูกันก่อนนะครับ ตอนนี้ตัวผมก็ มีพัฒนาการไปบ้างนะครับ เมโลก็ สิบเอ็ดเก้าห้า ถ้า wishlist รอบนี้ได้มาอีกนะครับ สิบห้า ตัวก็น่าจะขึ้นขั้น สิบ ได้นะครับ เดี๋ยวจะทำ ห้า ดาวแดงใกล้ได้แหละนะครับ ก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ส่วน อกิจกรรมนะครับ ตอนนี้ก็มีเย่อปลานะ ตกปลานะครับ กิจกรรมตกปลาก็ เราก็ไปแลกของในนี้นะครับ ก็ ส่วนมากกิจพวกนี้น่าจะได้แลกจนครบทุกอันนะครับ จากที่เคยเล่นมานะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ กิจกรรมตกปลาก็ตกง่ายๆนะครับ แล้วก็ อย่างอย่างสมมุติว่าเราตกปลาแล้วก็นี่ผมมีอยู่สิบใช่ไหมนี่ผมก็ ไปเลยครับผมความความแม่นโอ้โหไม่แม่นเลยนะครับ ก็พยายามกดให้เข้าตรงกลางครับ เหมือนเล่นออดิชั่นนะ แล้วก็เยอะปลานะครับ อย่าให้เบ็ดขาด ก็จะได้มีโอกาสได้ปลาแลแล้วก็ได้ยอดสะสม อ่าก็ไม่มีอะไรครับ <laughs> ก็เป็นกิจที่ชิวๆดีฮะ แล้วก็ต่อมาเป็นกิจ อันนี้นะครับ กิจ กำแพงขอพรไม่มีเต็ม นะครับ ต่อมาเป็นกิจเอ่อจะซื้อเยอะนะครับ ก็ต่อจิ๊กซอว์นะครับ ผมเป็นหัวกิวใช่ไหมก็ต้องมานั่งดูอย่างตรงเนี้ยมันขาดอยู่ช่องหนึ่งก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมต้องเอาอันนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาสี่เหลี่ยมเข้าหนึ่งอัน แล้วก็เอาแนวนอนอีกหนึ่งอันนะครับ ก็เราต้องมาแก้นะครับของคนในกิวด้วย ก็ คิดว่าน่าจะเล่นจนครบจบได้นะครับ ตอนนี้ก็ ไม่มีอะไร ส่วน stat ผมตอนนี้ก็นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ห้าสิบสี่ นะครับ คลิทักษะก็เหมือนเดิมห่างกัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่วงนี้คือไปอัด mastery เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ speed พยายามให้เกิน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไว้นะครับ ก็ ทำ damage ได้นะครับ ส่วน damage มังกรของผมตอนนี้ก็ เจ็ดสิบเอ็ด ทีนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสาม ที เลเวล เลเวลอะไรนะ หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ คือผมเป็นเซิร์ฟ ยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ย เซิร์ฟผมกว่าจะเปลี่ยนคลาสห้าอีก สิบเก้า วันนะครับ ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอนะครับ หลังจากพอพอหลังจากเวลร้อยสิบเป็นต้นมาเนี่ย มันใช้เวลากว่าจะขึ้นหนึ่งเวลประมาณ สิบสอง ชั่วโมงอะ กดยาแล้วนะ ไอ้นี่ด้วยนะ เติมแพ็ครายเดือนนะ ก็ใช้เวลหนึ่งประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ก็ นานอยู่เหมือนกันนะครับ ทำอะไรไม่ได้นอกจาก ดองนะครับ ส่วนตอนนี้ก็ กิจกรรมนะครับ ก็ผมก็เริ่มดองของแล้วนะครับ wishlist เนี่ยก็ดองเอาไว้นะครับ ร้อยกว่าอัน สองร้อย ผมมีกระดิ่งอยู่ สองร้อย กว่าอันแล้วนะครับ ก็ เล่นได้นะ เล่นได้ สอง อาทิตย์นะครับ ส่วน wishlist นะครับ เรามาดูกิจกรรมกันนะครับ อยากให้ผู้เล่นนะครับ ติดตาม อ่า Discord หลักของของไอ้นี่ในไว้นะครับของอ่า Gogo Muffin นะครับ ก็จะมี Community นะครับอ่า wishlist wishlist นะครับ ก็จะมีเนี่ยอย่างเช่น redeem code ในนี้นะครับ เราก็ใส่โค้ดได้นะครับ มามารู้สึกโค้ดล่าสุดจะเป็น Muffin Week สามสิบสอง นะอ่าแล้วก็ announcement นะครับเขาก็จะมีประกาศมานะครับ อย่าง Facebook announcement ก็จะมีเนี่ย Pet Wishlist มาวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ผมก็จะดูอัปเดตต่างๆ พวกนี้นะครับ เวลาเรามีบั๊กอะไรเราก็สามารถที่จะส่งไปให้ทีมงาน หรือว่าเรามีข้อเสนอแนะอะไรก็จะส่งไปให้พวก dev ได้นะครับ ก็ จี จี เอ็ม นะครับ Gogo Muffin Official ก็จะมีแอดมินคอยดูอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Discord หลักนะครับ ที่ผมคอยติดตามนะครับ ส่วนเอาละวันนี้นะครับมีคนให้มาทำวิธีการเล่นแนวนอนแบบนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมเล่นในโปรแกรมที่ชื่อว่านี่นะครับผม Miu Miu Player นี่เห็นไหม มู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  มูมู Player สิบสอง นะครับ มูมู Player สิบสอง แล้วก็พอเรามาปุ๊บเนี่ย เราก็มาโหลดนะครับ โหลดแอปในตัว App Center หรือว่าเป็นตัว Play Store ก็ได้นะครับ ก็ล็อกอิน Gmail เข้าไปนะครับอพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะ มันก็จะสามารถปรับได้ก็คือปรับตรงนี้ก่อน วิธีการตั้งค่าเนี่ยมันก็จะมีตรงนี้ไอ้สามปุ่มเนี่ย setting นะครับไอ้ setting ตรงนี้เนี่ย performance นะครับ ก็เป็นการเล่นกราฟิกผ่านอะไรนะครับ ผ่าน Vulkan Mode นะครับ ก็เป็น High Performance หรือว่าจะเป็น DirectX Mode นะครับ ก็จะเล่นได้หลายเกมหลายจอหน่อย แต่ผมก็ตั้งแล้วแต่คนตั้งครับ ลองเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาดู ผมใช้ Direct ก็เล่นได้นะ แล้วก็การใช้ ซี พี ยู กับ Core นะครับ แล้วก็ Display ความกว้างหน้าจอความสว่างพวกนี้นะครับ เสียงโอเคไม่มีอะไรนะครับ หลักๆก็คือจะเป็นเรื่อง performance กับการกิน ซี พี ยู นะครับ ส่วนตรงมันจะมีตรงเขาเรียกว่าอันนี้ใช้ใช้ใช้หก core กี่ จี พี ยู นะครับ เราต้องไปเซตใน BIOS ด้วยนะ เวลาเราเล่นพวกเหมือน BlueStacks หรืออะไรพวกนี้นะครับ เราก็ต้องเข้าไปเซตด้วยมันจะมีวิธีการอยู่นะครับ ก็สามารถ search Google ได้เลย ส่วนไอการเล่นแนวนอนเนี่ยนะครับ ให้เราโหลดโปรแกรมนี่มาครับ rotation control เนี่ยครับ พอเราเปิด rotation control มานะครับ เราก็ตั้งค่าตามนี้เลยครับนี่ start controlling rotation ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ setting อ่ะอะไร setting start on boot อ่ะลองกดดู landscape นะครับ แล้วก็คือเดี๋ยวนะ ใช่ปะวะ ใช่สิเออเนี่ยแหละเดี๋ยวนะมันเซตอะไรตรงไหนวะเนี่ย ผมลืมละ setting setting ปิดก่อน อ๋อ นี่ไง มันจะขึ้นเป็นหมุนๆเนี่ย เห็นไหม มันจะขึ้นสัญลักษณ์เนี่ย คือผมก็ตั้งค่าแค่ประมาณเนี้ยครับ แล้วก็ แล้วก็ผมไปตั้งค่าในไหนวะ ผมจำไม่ได้แล้วแป๊บนึงนะ แต่หลักๆคือมันโหลดโปรแกรมไอ้ rotation control มานี่แหละคลิกขวา open Rotation อ๋อ นี่นี่ตรงนี้หรือเปล่า อ่า เนี่ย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  เนี่ยมันต้องมากดอะไรตรงนี้แหละครับ ปรับ ตรงนี้สักอย่างหนึ่ง ส่วนเรื่องการปรับไอ้หน้าจอนี้ผมไม่แน่ใจนะ เนี่ย การปรับมันก็คือโปรแกรม rotation control เนาะ ส่วนการปรับ หน้าจอผมไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่ามันจะปรับให้ ให้มันใหญ่ อันนี้เป็นแนวตั้งแล้ว อ่ะ เนี่ย อ๋อ นี่หมุนมั่วตัวแล้วทีนี้ ตายแล้ว มึนหัวตายทีนี้ ไอ้ยา อ้าว เข้ามาแล้ว Gogo muffin อืม ประมาณนี้แหละครับ <laughs> ถ้าใคร <laughs> อาจจะมีวิธีอธิบายที่ดีผมในการ search YouTube เราก็ลอง search ดูนะครับว่าวิธีการตั้งค่า rotation control จะมีช่อง อผมดูมาจากช่องนัตโตะนะครับ เขาเคยทำคลิปไว้นะครับ แต่ตอนนี้เขาเลิกเลิกเล่นเกมนี้ไปแล้วนะครับ ผมยังเล่นอยู่นะครับก็เข้ามา setting ได้ปกตินะครับ ขอโทษด้วยอาจจะมึนๆตรงนี้แต่ว่าต้องใช้โปรแกรมนี้นะ เออแล้วก็นี่แหละปรับตั้งค่ามาเนี่ยแหละให้มันสตาร์ทตลอดนะครับ ก็จะเล่นแนวนอนแนวนอนได้แหละนะครับ ส่วนโอเค ในเกมก็ ไม่มีอะไรนะครับ นี่ผมมีตัวเด็ก อ้าวอันนี้เป็นแนวตั้งซะแล้ว อันนี้เป็นแนวตั้งแหละ ไอ้ยา เป็นแนวตั้งซะแล้วนะครับผมปิดนะปิดเปิดใหม่ ไอ้ยา คลิปนี้ไม่มีสาระอะไรที่สุดแล้วนะ เออเออแนวนอนแล้วมีเออบ้างนะครับ ตืดตืดตืด ชึบโอ้โห เน็ตก็กากคอมก็กาก นี่ผมมีตัวเด็กนะผมมี ผมจะเข้าตัวเด็กไป เป็น ไอ ดี ที่อยู่ในกิลด์เดียวกันนะครับ ผมก็เอา ไอ ดี นี้ไว้ทำกิจกรรมเพราะว่าเมื่อก่อนนะมันยังไม่รวมเซิร์ฟนะการจะทำกิจในกิลด์อ่ะ มันเป็นเรื่องยากมากเลยนะครับ กว่าจะให้ครบเนี่ยผมก็ต้องสร้างตัวเด็กมา ส่งเลขให้ตัวเองบ้างนะครับมารดน้ำต้นไม้ให้กิลด์บ้างนะครับ ลดไปเลย แล้วก็ไปต่อจิ๊กซอว์นะครับ แล้วก็ไปต่อจิ๊กซอว์ อ่าสักครู่นะฮะ โอเคมีแนวนอนอันนี้เหลือสี่เหลี่ยมถูกต้อง อันนี้เข้าไป อันนี้ได้โอเคอ่ะ โอเคจบแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ ใครที่ใช้แนวนอนนะครับผมก็อยากให้ทำคลิปไหนก็บอกได้นะครับคือช่วงนี้มันไม่ค่อยมี เอ่อมันไม่ค่อยมี เกร็ดความรู้หรือว่าคลิปอะไรทำเลยเพราะว่าแต่ละคนก็คือผมไม่ได้อยู่เซิร์ฟหนึ่งอ่ะพอผมอยู่เซิร์ฟยี่สิบเจ็ดอย่างเงี้ยมันก็มีคนที่เขาทำ ทำเกร็ดความรู้ของ อ่าหลายๆที่ไปแล้วยกเว้นว่าคือเรื่องพื้นฐานผมก็คิดว่าปูไปค่อนข้างเกือบหมดแล้วนะแต่ว่าถ้าใครยังไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็สอบถามได้นะครับเดี๋ยวจะทำเพิ่มแบบ ละเอียดให้อีกทีนึง นะครับผม แล้วก็ สำหรับการเตรียมคลาสห้าก็ดองของไว้เยอะๆครับเพราะว่ามันเป็น skill ใหม่ หก skill อ่ะเออก็พยายามดองของไว้เยอะๆนะครับ ส่วนปังแมวนะ ปังแมวก็ทำผมทำหน้าก่อนตอนนี้ก็กำลังไล่ทำหางนะครับตรงกลางไว้เวลสองหางเวลสามมันใช้เยอะนะครับทำยากส่วน ปังคลาสต่อไปผมก็เก็บไปแล้วนะครับนี่อย่างดูคลาสต่อไปมันแอดมันก็จะเป็นธาตุ นี่นี่ผมทำ นี่คลาสต่อไปผมเป็นเนี่ยตรงสายพายุสายฟ้า อย่างอันนี้ก็ตรงตรง คลาสถัดไปของผมก็ เตรียมไว้แล้วเนี่ยพายุสายฟ้าเนี่ยพายุสายฟ้านะครับตรงสายไอ้บลูเบอรี่ก็ตรงสายนะครับ เราก็เก็บเก็บไว้นะฮะ นี่พายุสายฟ้าเนี่ยตรงสายนะครับผม ตรงสายเป๊ะอันนี้ก็ได้ตรงสายนะครับโชคดีไป อันนี้ยังดองไว้อยู่เลยนะครับก็ ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่มาอัปเดตว่า ยังเล่นอยู่นะครับไม่ได้ไปไหนแต่แค่ไม่รู้จะลงอะไรนะครับทำงานเยอะช่วงนี้โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ